ย่อมรักมาก หลงยึดถือในสิ่งนั้น เมื่อสิ่งนั้นสูญเสียไป ก็เกิดทุกข์ ยิ่งรักมาก หวงมากเท่าใด ก็ทุกข์เท่านั้น รักน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าไม่รักเลย ก็ไม่มีทุกข์ ชีวิตคือการเดินทางไปสู่ความตาย วันหนึ่งที่ผ่านไป คือก้าวหนึ่งที่ตัวเราใกล้ความตายเข้าไป เมื่อความตายมาถึง ร่างกายนี้ก็จะมีอันเป็นไปดังศพที่เธอเห็นอยู่นี้ ไม่มีความงาม ไม่มีความน่ารัก น่าชม มีแต่สกปรกโสมม อันน่าขยะแขยง ศพที่นอนอยู่นั้น เมื่อมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนอย่างเรา เราเองเมื่อตายไปแล้ว ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ ภายในกำหนด100 ปีเป็นอย่างช้า มนุษย์ต้องต่อสู้ดิ้นรนในที่อันแออัดยัดเยียด ต้องแย่งกันอยู่ แย่งกันทำมาหากิน ทั้งนี้เพราะเขาติดในสิ่งยั่วยวนอันไม่อาจจะผลักมันไปได้ แรงงานที่เขาทุ่มลงไปเพื่อแลกกับความเพลิดเพลินในสิ่งยั่วยวนนั้น มันพอจะคุ้มกันหรือ ความสุขที่เขาได้รับประจำวัน มันพอจะสมดุลกับความทุกข์ทรมาน อันเขาจำทนอยู่นั้นหรือไม่ กำหนดไว้ในใจว่า ถ้าได้อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วจะมีความสุข เมื่อได้เข้าจริงๆ เป็นเข้าจริงๆ ก็ไม่รู้จักพอ พวกเราส่วนใหญ่ได้ตั้งความสุขไว้เบื้องหน้า แล้วก็วิ่งไล่ตาม เมื่อไปถึงจุดนั้นแล้ว ก็ตั้งความสุขไว้เบื้องหน้าอีก วิ่งไล่ตามอีก มัวสารวนไขว่คว้า จนไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิตของคนนั้น ไม่ใช่ความเป็นใหญ่เป็นโต ความมีหน้ามีตา แต่อยู่ที่ความสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างสงบสุข ไม่มีกิเลสเบียดเบียนให้เร่าร้อนกระวนกระวาย โมหะและอวิชชาเป็นความยินยอมของสัตว์ทั้งหลายที่จะขังตัวอยู่ในกรงแห่งอวิชชานี้ การมองไม่เห็นความจริงทำให้เกิดความสนุกเหมือนสัตว์อันเขานำไปสู่ที่ฆ่า ยิ่งเดินไปใกล้ความตายเข้าไปทุกที แต่มันหารู้ไหมว่ามันกำลังถูกนำไปสู่ที่ตาย มันยังสนุกสนานเพลิดเพลินและฆ่ากันเอง เบียดเบียนกัน ยื้อแย่งอาหารกัน ข้าพเจ้าเคยเห็นนกเขาตีกันบนต้นไม้ แล้วลงมาตีกันบนพื้นดิน มันมุ่งหมายจะล้างชีวิตของตัวที่เป็นศัตรูให้ตายไป แต่แล้วทั้งสองตัวก็ต้องตายพร้อมกัน เพราะนายพรานนกย่องเข้ามาตีจนตายไปทั้งสองตัว หญ้าคม บางทีบุคคลที่จับไม่ดีแล้ว คลาดออกมาย่อมจะบาดมือผู้ที่จับนั้นได้โดยง่ายฉันใด การประพฤติพรหมจรรย์ที่บุคคลเข้าไปประพฤติอย่างชั่วช้าเลวทราม ไม่ทำให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ก็ย่อมจะคลาบุคคลลงไปสู่นรกได้เหมือนกัน ฉันนั้น คนส่วนใหญ่กำลังดิ้นรนวนเวียนอยู่ในทุกข์อันไม่มีขอบเขตว่าจะสิ้นสุดลงที่ตรงไหน ชีวิตแต่ละชีวิตกำลังกระเสือกกระสนแสวงหาให้แก่ตนทั้งทางกายและทางใจ อนิจจา เขาเหล่านั้นไม่คิดอะไรกับคนซึ่งกำลังลอยคออยู่ในมหาสมุทร ซึ่งกำลังบ้าระห่ำไปด้วยคลื่นและลมแรง คอยพัดฟาดให้อ่อนกำลังลง มีอะไรพอจะเกาะพอจะยึดได้ ก็ยึดเข้าไว้ แม้เพียงเส้นหญ้าที่ลอยมากับเกลียว